สำนักบัณฑิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดเสวนาวิชาการโดยนำเอาวิทยากรจากมหาวิทยาลัยต่างๆ มาพูดคุยกัน ซึ่งในครั้งนี้มีหัวข้อเรื่องที่ว่า คนในกระแสน้ำ งบ 3.5 แสนล้าน สังคมไทยได้เรียนรู้อะไรจากน้ำท่วม เอาเป็นว่าเราไปฟังเสวนาดีๆ พร้อมๆ กันเลยค่ะ
อันนี้อีกประเด็นที่อยากจะพูดก็คือแต่ท่านก็คงจะพอจำได้มันมีความขัดแย้งระหว่าง รัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นใช่ไหมฮะ รัฐบาลกลางก็บอกว่าป้องกันน้ำท่วมก็ทำโน่นทำนี่ไปรัฐบาลท้องถิ่นพอมาถึงที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ดูจะเป็นประเด็นขึ้นมานะก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่นะแต่ว่าเผอิญว่ากรุงเทพมหานครนี่เป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ดูจะมีประเด็นที่ให้ดูไม่ได้พูดเรื่องการเมืองฮะไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะแต่จะพูดว่า เรื่องของการเมืองทำไมมันถึงมันมีผลกับเวลาที่เรามีภัยพิบัตินะฮะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะฮะคือถ้าเรายัง ลดเรื่องนี้ลงไปไม่ได้เนี่ยนะฮะเราก็จะมีความสูญเสียแบบนี้อีกนะฮะถ้านักการเมืองเรายังเป็นแบบนี้นะฮะยังเป็นแบบที่เป็นอยู่เนี่ยนะฮะยังทะเลาะกันในเวลาที่ไม่ควรทะเลาะ
จะพบได้ว่ามันแตกต่างจากคู่มือที่อาจารย์เทียมศรีพูดของญี่ปุ่นนะคะที่ได้มีการฝึกปฏิบัติแล้วก็เตรียมการตั้งแต่1 2 3 ขั้นตอนนะคู่มือนี้มันเป็นแบบทำขึ้นมาในภาครัฐภาคราชการนะคะภาครัฐทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับหลายสิ่งหลายอย่างว่าทำกฎหมายก็ดีผังเมืองก็ดีไม่ได้มีการปฏิบัติในเชิงของการปฏิบัติจริงนะคะเป็นสิ่งสำคัญเรามีสิ่งดีๆทั้งนั้นกฎหมายหรือว่าคู่มือหรือที่ตั้งบอกเนี่ยนะคะแต่น่าเสียดายว่าหลายๆคนก็ยังไม่รับทราบเลยว่ามันมีคู่มืออะไรบ้างเคยทำยังไงจะทำยังไงหรืออะไรทำได้หรือเปล่านะคะ
ทีนี้ยุทธศาสตร์การจัดการน้ำเนี่ยก็ขอพูดคร่าวๆแล้วกันนะคะว่าเราก็ควรจะต้องมาติดตามนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไปในยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นะคะที่เขาบอกว่าน้ำจะต้องมีที่อยู่นะคะทำเป็นเขื่อนทำเป็นแก้มลิงน้ำจะต้องมีที่ไปทำระบบคลองทางผ่านน้ำนะคะและประชาชนต้องได้รับการดูแลนะและพื้นที่ชุมชนพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆต้องได้รับการป้องกันและพื้นที่รับน้ำต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเขาจะสามารถทำตามยุทธศาสตร์เหล่านี้ได้หรือเปล่าเขาก็มีแผนต่างๆมากมายอย่างเช่น 2P2R นี่นะคะว่าเขาจะป้องกันเตรียมพร้อมรับมือและฟื้นฟูเยียวยาอย่างไรนะคะเขาก็ทำใส่ไว้ในระบบของสบอช.กับกบอ.นะคะก็แนวคิดเขาดีนะคะว่าเขาจะทำยังไงแต่ แนวคิดต่างๆ เหล่านี้มันได้นำลงไปสู่วิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมหรือยังนะคะมีการซ้อมแผนหรือยังนะมีแนวทางที่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาได้วิเคราะห์ และนอกจากนี้เนี่ยนะคะแต่ละหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นของใจกล้าเองของกรมชลประทานเองของกระทรวงต่างๆ ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆ เหล่านี้มากมาย ข้อมูลเหล่านี้ได้มีการนำมาบูรณาการร่วมกันหรือเปล่านะคะได้มีการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันหรือเปล่า ได้มีการคัดกรองหรือยังนะคะ แล้วก็มีการศึกษาความจำเป็น แล้วก็มีการศึกษาความต้องการของประชาชนในพื้นที่หรือเปล่า
เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยนะฮะก็อยากจะเริ่มอย่างนี้นะฮะว่าหลายท่านเมื่อครู่นี้ที่เสนองานเนี่ย บอกว่าแต่ละคนไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องน้ำนะฮะนี่ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำนะฮะใน คือหมายถึงว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องน้ำเนี่ยเรานึกถึงใครว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำสังคมไทยมักจะนึกถึงพวกวิศวกรรมนะฮะชลประทานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเรื่องการดูแลเกี่ยวกับเขื่อนเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆที่มันขวางกั้นน้ำแล้วก็ เป็นคือมองในเรื่องในแง่ของวิศวกรรมเป็นหลักนะแล้วเราก็ไม่เคยมองเรื่ององค์ประกอบทางเคมีของน้ำนะ ว่าผู้เชี่ยวชาญอาจจะเป็นด้านเคมีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือเราก็ไม่เคยมององค์ประกอบเกี่ยวกับด้าน สภาพภูมิอากาศนะเช่นกรมอุตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าใครก็น่าจะดูแลเรื่องน้ำได้เป็นส่วนๆนะฮะไม่จำเป็นจะต้องสร้างความเชี่ยวชาญแบบเฉพาะเจาะจงถูกไหมฮะยิ่งเฉพาะน้ำท่วมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สร้าง แรง ตึงเครียดมากนะฮะซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการน้ำในเชิงวิศวกรรมแต่มันเป็นเรื่องของสังคมนะเพราะคนก็ไปเกี่ยวข้องนะผมคิดว่าเราละเลยมิติเรื่องนี้มากนะงานวิจัยนี้ก็เกิดขึ้นจากวิธีคิดแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมิติที่เสนอในงานนี้ก็จะเป็นมิติทางด้านสังคมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ งานชิ้นนี้แบ่งผลกระทบออกมาเป็น3ด้านนะครับคือด้านทรัพย์สินด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านสังคมนะครับด้านทรัพย์สินก็ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะรวมกระทั่งตัวบ้านด้วยนะครับด้านเศรษฐกิจก็เช่นรายได้นะฮะหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นการตกงานการสูญเสีย สินค้าทางการเกษตรหรือว่าสินค้าที่เป็นเชิงพาณิชย์ที่เป็นเรื่องของอาชีพนะครับ ประเด็นต่อมาด้านสังคมแบ่งเป็นเรื่อง ทางกายกับทางใจนะฮะทางกายก็ได้แก่เรื่องของระบบความสัมพันธ์การสื่อสารนะครับทางใจจิตใจก็ความตึงเครียดนะฮะ โดยเฉพาะความเครียดเนี่ยพบมากเลยนะฮะ เป็นการสำรวจในพื้นที่บริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะในเขต2อำเภอก็คือคลองหลวงกับอำเภอหนองเสือนะครับ ภาวะ แบบการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผู้แจ้งเตือนเนี่ยเราชัดเจนว่าเขาข้อมูลข่าวสารมันไม่พอใช่ไหมครับอันที่หนึ่งอันนี้ก็ต้องเห็นใจนะว่ามันก็คงเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะแต่ว่าอันนี้มันแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานระดับชาติที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะไม่สามารถจะสร้างความมั่นใจนะของข้อมูลข่าวสารที่แจ้งเตือนได้นะ ซึ่งมันจะมีปัญหาต่อมานะฮะซึ่งรายงานนี้พบว่าการแจ้งเตือนต่อมาแล้วเนี่ยมันไม่เกิดผลอะไรเท่าไหร่เพราะเขาไม่ค่อยเชื่อแล้วนะฮะ
คือในเขตภาคกลางที่เราลงไปสำรวจนะครับชาวบ้านเขาบอกเขาคาดการณ์ได้ว่าน้ำจะมาถึงบ้านเขาเมื่อไหร่ถ้าเขารู้ว่าฝนตกทางเหนือเมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องไปชมทางปภ.ในเขตภาคกลางเนี่ยมีการ ทำเทรนนิ่งกับทางอบต.เนี่ยอยู่พอสมควรนะครับ เขาเรียกว่า CBDRM เนาะแต่ว่าเขาจะทำเฉพาะในพื้นที่ ที่เสี่ยงภัยปกติทุกปีทุกปีครับก็จะมีการอบรมแต่ว่าน้ำท่วมเมื่อปี54เนี่ยพื้นที่ ที่มันไม่เคยโดน มันกลับมาโดนเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่ไม่มีการเตรียมตัวเนี่ยก็จะลำบากนะครับทีนี้เรื่องการปรับตัวเขาทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะในเขตภาคกลางเนี่ยเขาเจอเรื่องน้ำท่วมเป็นวิถี อยู่เรื่อยๆนะครับหลายพื้นที่เนี่ยก็มีการปรับปฏิทินการทำนาใหม่ ก็คือไม่ ช่วงกันยาเขาบอกน้ำมันจะท่วมแน่นอนอยู่แล้วเกือบทุกปีที่เขาเจอเนี่ยครับเขาก็ลงนาให้มันเร็วขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือมันมีการปรับตัวเพื่อการอยู่รอด ผมใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า collective action นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่หาดทนงที่ไปเจอมา แต่รัฐบาลบอกว่าเขาจะใช้ single command นะครับทีนี้ปี55เนี่ย ชาวนาส่วนใหญ่เท่าที่เราได้สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์เมื่อปลายปี54เนี่ยเขาบอกปีหน้าเขาต้องปรับ เป็นพันธุ์ข้าวระยะสั้นมากขึ้นก็คือเปลี่ยนพันธุ์ข้าว บางส่วนก็บอกว่าเปลี่ยน แทนที่จะปลูกข้าวเพื่อขายข้าวครับก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกข้าวเพื่อขายพันธุ์ข้าวแทน ซึ่งทำให้เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นอีกนะครับ
สำหรับการเสวนาในครั้งนี้เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ดีๆ และวิธีแนะนำในการเกิดปัญหาน้ำท่วม ซึ่งประเทศไทยก็ได้เกิดปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนักเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา แน่นอนว่าการเสวนาในครั้งนี้คงได้แง่คิดดีๆกับเพื่อนๆอย่างแน่นอน เราไปถามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ
จุดเริ่มก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมปี 2554 นะฮะที่ผ่านมา นี่เราทุกคนในธรรมศาสตร์ก็กระทบหมดนะครับแล้วก็ทุกคนก็เป็นผู้ประสบภัยนะฮะจะเห็นว่าเราก็ย้ายกันไปอยู่ที่ท่าพระจันทร์กันเยอะนะในขณะเดียวกันเราในธรรมศาสตร์เราก็อยู่กันเป็นชุมชนนะฮะ เราไม่ได้อยู่แยกตัวโดดเดี่ยว ก็มี ชุมชนโดยรอบธรรมศาสตร์เยอะมากนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะฮะว่าชุมชนก็ตั้งคำถามกับธรรมศาสตร์เยอะนะฮะในแง่ของการระบายน้ำการกั้นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้ว สิ่งที่มันน่า เห็นใจเขามากๆก็คือว่าในชุมชนท่าโขลงเนี่ยนะฮะเป็นชุมชนที่ระดับน้ำลดลงหลังจากที่ชุมชนอื่นเขาลดกันไปหมดแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังท่วมอยู่อีกเกือบเป็นเดือนเลยนะฮะแล้วก็เน่าขังไม่ค่อยแต่ตอนหลังธรรมศาสตร์เข้าไปดูแลเยอะนะฮะ อันนั้นคือจุดเริ่มนะฮะในการที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมฮะ หลังจากนั้นก็มีการจัดทำรวบรวมบทความทางวิชาการนะครับโดยเชิญชวนนักวิชาการกลุ่มต่างๆเนี่ยนะฮะในมหาลัยต่างๆเพื่อที่จะมาทำวารสารทางวิชาการนะก็ออกมาเป็นวารสารวิชาการของสำนักบริหารสมัครนะฮะเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมโดยเฉพาะ ทีนี้หลังจากที่ทำวารสารอันนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็ผมก็ทำวิจัยต่อเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมพอทำวิจัยต่องานวันนี้ก็คืองานที่จะพยายามเสนองานวิจัยที่ทำเสร็จแล้วนะฮะรวมกับกลุ่มคณาจารย์ที่มาช่วยในการทำบทความเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยนะเพื่อสร้างความเข้าใจในปรากฏการณ์เนี่ย ก็เลยรวมกันมาแล้วก็มาเสนองานในวันนี้ครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ กับงานเสวนาวิชาการ คนในกระแสน้ำ งบ 3.5 แสนล้าน สังคมไทยได้เรียนรู้อะไรจากน้ำท่วม คงทำให้เพื่อนๆ ได้แง่คิดดีๆ ในการปฏิบัติตนเอง เมื่อเกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ รวมไปถึงปัญหาต่างๆ ที่ตามมาหลังจากเกิดปัญหาน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ